ธรรมดามาแล้ว สิบห้า Pro ตามมาติดๆ ไปแกะกันเลยครับ จะสวยแค่ไหนไปดูกันเด้อ อืม โอ้ยโคตรสวยเลยอันนี้ หรูหรามาก ดีไซน์หรูตัวเครื่องบางเพียง เจ็ดจุดเจ็ดเก้า มิล น้ำหนักเบาเพียง จอ AMOLED หกจุดแปด นิ้ว ให้ refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ปรับความสว่างได้สูงสุดถึง หกพันห้าร้อย nit หลัง ห้าสิบ ล้าน ultra wide ห้าสิบ ล้าน หน้าก็ ห้าสิบ ล้าน รองรับไฟล์วิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมทั้งหน้าและหลังนะจ๊ะ แบต เจ็ดพัน รองรับการชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ ใช้เวลาเพียง ยี่สิบห้า นาทีได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงก็เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon เจ็ด Gen สี่ แบบ สี่ นาโนเมตร ซึ่งให้คะแนน AnTuTu สูงถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนคะแนน มีระบบระบายความร้อน วี ซี ขนาด เจ็ดพัน ตารางมิลลิเมตร น้ำฝุ่นระดับ ไอ พี หกเก้า ทนแรงดันได้สูง พร้อมรองรับอุณหภูมิสูงถึง แปดสิบ องศาสบายๆ พร้อม เอ ไอ Magic Glow สองจุดศูนย์ เอ ไอ Remover และก็ลำโพงคู่จัดเต็ม เอาเป็นว่านี่คือสเปคคร่าวๆ เดี๋ยววันเปิดขายก็ติดตามช่องนุ๊กขายด่ะไว้ รับรองมีราคาพิเศษวันเปิดตัวแน่นอน Realme สิบห้า Pro